เออ
เอาอยู่ดีโยนไม่
<laughs>
นี่
มีความน่ารักของคู่จิ้นสายเกมมาฝากนะฮะ
จริงหรือเปล่าใส่เกมจริงๆเหรอ
จริงๆเอาสายเกมจริงๆเขาชอบเล่นเกม
แค่เรื่องเกมเหรอ
เล่นเกมกันเฉยๆยูโรยศวรรษกับทิสาวริธิสานะฮะก็เรียกว่าปังกันมาตั้งแต่ละครเรื่องเข็มซ่อนปลายนะครับ
อ๋อโอเค ค่ะ ค่ะ
เมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยเขามีงานอีเวนต์คู่กันครั้งแรกโอ้โห
อ่า
โอปป้าออนนี่สุดๆเลยนะครับผมเราเลยส่งนักข่าวตัวแม่
ใครคะ
ตั๊กอังคณา
ยิ่งใหญ่มาก
ตั๊กอังคณาเนี่ยเขาใกล้ชิดกับคุณยูโรตลอดจนเราแบบชอบแบบจับตาความสัมพันธ์ของเขา
หรอ
ว่าเฮ้ยตั๊กจะไปร้องไห้ในงานอีเวนต์นี้หรือเปล่า
อ๋อ
เพราะเขาเป็นคู่จิ้นกันนี่ไงที่ออกงานครั้งแรกนะฮะตั๊กบอกว่าโอ้โหบรรยากาศงานน่ารักมากๆเลยครับผมคือเรื่อง
ค่ะ
entertain ไม่ต้องห่วงเลยคุณยูโรเขาสายฮาอยู่แล้วนะฮะ
ค่ะ ใช่งานถนัดของเขา
ส่วนที่สาก็โบ๊ะบะยิ้มตามไป
แล้วในงานนี้นะคะในช่วงที่ต้องร้องเพลงทั้งคู่เขาก็ไปนัดแนะเพลงกันมานะคะคุณผู้ชมมีทั้งร้องเพลงเดี่ยวร้องเพลงคู่แบบน่ารักกุ๊กกิ๊กงานนี้นะคะมีเพลงคนของเธอที่ยูโรเคยร้องประกอบละครเข็มซ่อนปลายมาให้ฟังด้วยเอ๊ะแต่ว่ายังไงลองให้ใครหรือว่าร้องให้กันและกันพี่นิว
อัน อุ๊ยไม่ว่าเธอจะเคยเป็นใครอะ
โอ้
และนอกจากนี้เลยแฟนคลับไม่ธรรมดานะจ๊ะสายเปย์สุดๆดูดิ
ค่ะ โอ้ โห
มอบเงินนะฮะเป็นช่อดอกไม้แล้วก็ยังมีสร้อยข้อมือนะครับให้ทั้งคู่เนี่ยผลัดกันใส่อีกด้วยโอ้
ปังมาก ผัดกันใส่ด้วย
ฟินบลา
น่ารัก
งานเนี้ยอะตรงๆเลยนะหลายคนก็ถามนิวหนวดมาว่า
ค่ะ
อยากรู้ว่าสถานะเนี่ยมันคืออะไรกันแน่ยูโรมิกนะฮะ
อ๋อมันเป็นยังไง
เราส่งตั๊กไปแล้วตั๊กจ๊ะพีชีพถามไปเลยจ้ะว่าเขาเป็นอะไรกันจ๊ะ
อีเวนต์คู่ด้วยกันครั้งแรกใช่นั่นแหละคอนจบครับก็เป็นครั้งแรกที่เราได้มา มอบความสุขนะครับให้กับแฟนๆ
ดีใจค่ะที่แบบว่าแฟนๆเขายังแบบยังจำได้ยังคิดถึงคู่เราอยู่อะไรอย่างงี้ค่ะ
คอมเมนต์ที่แบบอยากให้เล่นละครด้วยกันอีกครับผมฮะก็รอจังหวะและรอโอกาสจากทางผู้ใหญ่นะครับแล้วก็ความเหมาะสมด้วย เออ
เอาอยู่ดีโยนไม่
<laughs> ก็จริงๆเราก็คุยกันบ่อยมากเพราะว่าเรา เป็นแบบ super gamer super gamer
เราเป็นแบบเป็นตี้
ก็นี่ก็คุยกันเรื่องเพลงในเกมอะ
เป็น the gang ในตี้ค่ะ เป็น the gang ในตี้
เดตี้อะ
อ๋อ เขาไม่ได้แบบเล่นเกมไง
โอ้ไม่รู้จักไงผมพร้อมเสมอ แต่ขอร้องเพลง
ขอไม่ลองได้ไหม
ไม่รู้เป็นไรไม่รู้อยู่นี้อะไรเข้าสิงก็ไม่รู้ช่วงนี้ครับชอบร้องเพลงมากเลย จริง เนี่ยเราสัมภาษณ์เสร็จเข้าไปร้องเพลงต่อแล้ว2 เพลง